การพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์อาจเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าไม่มีผู้ช่วยสุดแกร่งเหล่านี้ พวกเขาคือเหล่ายอดมนุษย์เชอร์ปา ผู้มีอาชีพสุดหิน ลูกหาบ แห่งเอเวอเรสต์ไม่ใช่แค่แบกของ แต่ยังแบกความหวังของนักปีนเขาทุกคน ด้วยปอดและร่างกายที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษ พร้อมจิตใจที่เด็ดเดี่ยว พวกเขาแบกสัมภาระหนักตั้งแต่ 50 ไปจนถึงเกือบ 100 กิโลกรัม ขึ้นไปบนความสูงถึงเกือบ 8,000 เมตร ที่ออกซิเจนเบาบาง อุณหภูมิติดลบ นี่ไม่ใช่สิ่งที่ใครๆก็ทำได้ หน้าที่ของพวกเขาไม่ใช่แค่ลูกหาบหรือคนนำทาง แต่พวกเขาจะทำตั้งแต่บุกเบิกเส้นทาง ตรึงเชือกยาวหลายกิโลเมตร จัดตั้งแคมป์ไปจนถึงการเป็นหน่วยกู้ภัย ที่ต้องช่วยชีวิตนักปีนเขายามฉุกเฉิน นี่คืองานที่ต้องใช้ทักษะเฉพาะทางระดับสูง พวกเขาเลือกเดินบนเส้นด้ายที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงนี้ เพื่อหาเลี้ยงครอบครัว โดยเชอร์ปาฝีมือดีในหนึ่งฤดูกาลหรือประมาณ 3 เดือน สามารถทำเงินได้ตั้งแต่หลักแสนไปจนถึงหลักล้านบาท ซึ่งสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำในเนปาลหลายสิบเท่า แต่นั่นก็ต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงที่แม้แต่บริษัทประกันบางแห่งยังไม่กล้ารับ เพราะทุกย่างก้าวของอาชีพนี้อาจต้องแลกมาด้วยชีวิต